ตายสอง ผมโดนระเบิด ตายหนึ่ง
ระเบิดอีกลูกหนึ่งระเบิดปลอมอันนี้ระเบิดปลอม
ตาย กัน
ไอเจมส์เนี่ยมาก็ได้ ยิงหาไม่ต้องยิงหา สวยเพื่อน ตัวนะ
โดนยิง
สวย เพื่อนเพื่อนไปครบหน่อยเพื่อนไปครบผมได้ อยู่บ้านนั้นแหละใช่ใช่
เชี่ย
เจียซ้ายมี
ปาก ปาก อ้าแป๊บนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆเล่น
โดนปากยิง
มันตามเพื่อนมา สวยตายแล้วตายแล้วตายแล้วไอ้ตัวนั้นตายแล้ว มีตัวซ้าย
มันอยู่รถเข็นนี้แล้ว มาฝั่งนี้ดิ
อืม
เบาๆหน่อย ตาย
สวย
เจ็บออโตเมต
ขวามาคุณช่วยเพื่อนหน่อยดิ
อ้ากระสุนหมด
สวยสวยเฮ้ยโดนกับดัก
คุณช่วยเพื่อนหน่อย
สวยสวยเหลือตัวเดียวเจ็บด้วยตัวเดียวอ่ะ ลุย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 
มันอยู่ที่
ไปเข้าห้องในบ้านในบ้าน สวยสวยสวย
มีตัว มีตัว
อยู่นี่ สวย สวย
นั่นหนึ่ง
เพื่อนอยู่ มันจะจุก
เหมือนเหมือนปีนบันไดนี่
โดน
ขึ้นไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นหลังคาตัวนึง หลังคาตัวนึง
ตายตายหนึ่ง
สวย
ไอ้เคตายคุณมา อยู่ซ้ายมือ
แตก
ตายหนึ่งปะ
ตาย ตาย
ซ้าย ซ้ายมือ
ตาย
ตาย
ตายตาย
อันหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยหัวแตก
นั่นหนึ่ง หอคอยแม่งปีนหอคอย
ตัวหนึ่งคนป่า โดนนัดหนึ่ง
ตาย
สวย
ขอโดนตบผมวะ นัดหนึ่งสวยสวยสวยตัวเดียวหรือตัวเดียวหรือตัวเดียว ดันมาดันมาดันมาโดน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยดันดันมาช่วยผมดันมาช่วย สวยหมด
ตายหนึ่งเพื่อนชุบได้เพื่อนชุบได้
สวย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  กูต้องช่วยช่วยยัดว่ะลูกซองมันกัด
ไปดิยัดเลยถ้างั้นนะยัดเลย
สวยสวย
เหลือตัวนะ
ไอ้เหี้ย
โลโลมากโล เฮ้ยมาเลย
มา
เออเชี่ยเชี่ยเชี่ย เอ้ยเชี่ยเชี่ย
ไอ้เหี้ย เปลี่ยนขาหนึ่งอะเมื่อกี้
มีคนเผาศพใกล้ๆวะ ตาย
ขึ้นมาแล้ว ตัวแมทตาย
ออโต้แมทตายออโต้แมทตาย
เฮ้ย เชี่ยเข้ามาอีกตัวแล้ว คุณโหน่งข้างล่างอะมีตัวนึง
มันโดนลงมาแล้ว
ตามหลังอยู่ตามหลังคุณอยู่
อุ้ยเชี่ยไม่ตาย
เจมวิ่งไปชุบไป วิ่งไปชุบวิ่งไปชุบ ไปไปชุบดีกว่าชุบดีกว่า
นี่อีกตัวก็เดี๋ยว มัน อย่าล้อมแล้ว ไอ้นี่ล้มแล้วไอ้นี่ล้มแล้ว ล้มแล้วไอ้เนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยแล้ว
ตายไอ้
สวย
ข้ามสะพานมาแล้ว
อ๋อมันกำลังจะไปหาเพื่อนเออตกตก อ๋อ
นั่นนึง
โอเค
ตาย
จบ
ติ๊กยังไงอะ
เกิดแล้วนี่วะ มันจะมีตรงติ๊กให้ติ๊กอยู่อะตรงคำว่าไฮอะไรอย่างเงี้ยแหละ
Player name ขวาล่าง
ขวาล่าง
โอเคตอนนี้มันมารวมตัวที่ป้อมเนี้ยนะป้อมเนี้ย ขึ้นนี่แล้ว อ้อ สปาร์คข้างๆ ห้าสิบแปดเมตร
คนไทย ที่อยู่นู่นอ่ะที่บอลนู่นอ่ะ เปลี่ยนขาหนึ่งอะเมื่อกี้
โดดลงมาแล้วนะ
มีอีกมีอีกเต็มระเบิด
ผมตัวตัวฝั่งซ้ายอยู่อะต้องแยกกันเล่นเลยอะ สวยสวย
แทงให้
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นไม่มีใครแท้งใครทั้งนั้น
ตาย
สวยตัวซ้ายแล้ว อย่าช้าอย่าช้าไม่งั้นไม่ได้คิวไอ้เฮียบุ๊ก
ตายอยู่ข้างบน
ไอ้เฮียบุ๊กจะเหมา
ในโตมั้ง โคตรยาวอ่ะ เหมือนโดน อุ้ยอะไรอ่ะ
วิดฟิวไง มันรีเวอรี่
สวย
มันลุก
สวย
ตายตายตาย
กล่องกล่องคุณเป็น
ตาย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 
กดได้ปะกดได้ปะ เดี๋ยวกดหน่อยเดี๋ยวกดหน่อยผมอยู่ไกล กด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  สวย
ตาย
สวย
กองศูนย์
เห็น
ไล่เลยไล่เลย ในบ้านนี้ ไปดูแล้ว ไป
หมดสวย เอาต้นมัน
ตาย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 
มีตัวหนึ่ง
ไหน อุ้ยไอ้อ้วน
โอ้ยอ้วนทุบ